อันนี้ถือว่าเป็นงานที่เรียกว่าดีที่สุดแทบจะโดนกันทั้งประเทศ ผมไม่ค่อยอยากจะ แบงค์
ครับ
สอนเรื่องพระหล่อเท่าไหร่เพราะมันหนัก แบงค์พี่จะเก็บพระหล่อไว้ใน คือพระพวกนี้ผมจะเก็บไว้สอนหมด แต่ผมอะ ชอบสอนคนให้ดูพระเป็น แล้วสิ่งต่างๆเนี่ยผมเก็บไว้นั่นคือเก็บไว้สอน ซึ่งคลิปพระหล่อเนี่ยผมมีมาให้หมดแล้ว เอาง่ายๆเนี่ยหล่อถอดดีๆเลยอะ คุณดูดิ มันยังถอดได้ไม่คมเลย เหรียญพ่อห้องเนี่ยเหรียญนี้เก๊ ถือว่าถอดโคตรดีแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเทียบกับเหรียญแท้ อ่าพระเลี่ยมทองพี่อยู่ไหนลูก ให้บ้านนู้นแล้วกระเป๋าพระไปพี่หน่อยกระเป๋าพระกระป๋องพระเลี่ยมทอง เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ถอดโคตรดี อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัว ที่เป็นตัวแท้มาให้ดูผมจึงบอกว่า คนที่หลงผิดอ่ะว่าพระมันถอดได้อ่ะมีหลงมีหลุมอะไรอ่ะเหมือนกันตัวแม่เป็นอย่างนี้ไม่จริงคือคุณต้องรู้ว่าอะไรถอดได้ติดและถอดไม่ติดก่อน อ่ะนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญแท้แป๊บเดียว นี่อันนี้แท้ อ่ะคุณไปดูเหรียญแท้ นี่ เห็นไหมครับเหรียญหล่อเนี่ยคุณเห็นไหมเขาจะมีรูพุนๆ อ่าซึ่งเขาเรียกว่า อากาศที่มันอยู่ในเบ้า
อืม
เวลาเทโลหะเข้าไปมันไม่เต็มอ่ะ มันเหมือนฟองน้ำฟองน้ำอ่ะฟองอากาศอ่ะ
อืม
มันก็จะทำให้ผิวของพระเนี่ยเป็นรูพุน
อืม
เนี่ยให้คุณไปถอดออกมารูพุนพวกนี้มันก็ไม่ติดหรอกครับ มันมีรูพุนระเบิดอากาศเหมือนกันนะแต่มันจะไปอยู่ตรงอื่น เหมือนคุณเทเบียร์ให้ฟองมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันได้หมดได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
อากาศมันก็โผล่ไปอยู่กระจายแหละแต่มันมีแต่มันจะไม่อยู่จุดเดิม
ใช่
เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นงานที่เรียกว่าดีที่สุดแทบจะโดนกันทั้งประเทศ ผมอะเน้นต้องมีแท้และเก๊ให้คุณดู รูพุนพวกนี้มันเกิดจากคุณเข้าใจเปล่าว่าพระหล่อเขาจะต้องมีหุ่นเทียนก่อน แล้วเขาก็ไปพอกดิน พอพอกดินเนี่ยเขาจะเจาะรูไว้ แล้วเขาก็จะไปเผาอะให้ขี้ผึ้งเนี่ยมันละลายออกหมดให้ดินเป็นโพรง แล้วคุณไม่สามารถหยอดไปได้เลยนะคุณต้องเผาจนข้างในมันเป็นสูญญากาศเขาเรียกว่าเบ้าสุก เวลาคุณเทโลหะลงไปอ่ะมันจึงไม่มีอากาศดันโลหะจึงจะเข้าสนิทพระสวย ไอ้รูผิวพวกเนี้ย เนี่ยมันเกิดจากฟองอากาศที่มันถูกดันใช่ปะล่ะ อากาศมันถูกดันเข้าไปอ่ะมันก็จะไปอยู่ด้านในซึ่งมันมีอากาศมันก็จะปะทุขึ้นมาเนี่ยเป็นนะรูพวกนี้ มันมีทุกเหรียญแล้วครับ อ่าแต่มันจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันมันต้องอยู่กระจัดกระจายเป็นธรรมชาติ อ่าฉะนั้นคุณเห็นไหมอันนี้ก็มีรูแต่อยู่ข้างบนอันนี้ก็มีรู แต่อยู่เยอะสังกติข้างหูด้านล่าง ไอ้รูพวกนี้มันจะอยู่ที่เดียวกันไม่ได้ อ่านะครับแต่ธรรมชาติของพระหล่อทุกอย่างเลยคือความเก่า เห็นไหมครับฉะนั้น นะฮะ ให้คุณเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจวิธีการผลิตคุณจะมีหลัก เกณฑ์หลักการในการวิเคราะห์พระแท้หรือเก๊จากวิธีการผลิต อ่าเห็นไหมครับฉะนั้นผมจึงบอกคุณเสมอฉะนั้นน่ะถ้าคุณจะรู้ว่าแท้หรือเก๊เนี่ยคุณต้องเห็นเยอะๆเห็นมากๆแล้วเข้าใจในสิ่งที่เห็น เรามีพระสุดไหม พระสุดบล็อกไม่คีบบุหรี่ พระไม่ได้เก๊หรอก พระมันก็ถ้าเกิดดูธรรมชาติจากการสร้างเหรียญ แต่ละยุคมันก็แท้ดูง่าย แล้วเขาก็เล่นกันมาแท้ตั้งนานแล้วด้วยอ่ามันมาเก๊เพราะอะไรรู้ไหม เนี่ยฮะ เพราะคุณไปฟังไอ้คนที่มันไม่รู้พูดแล้วคิดว่ามันแล้วไปเชื่อสิ่งที่พูดนั้นเขาบอกว่าความเข้าใจผิดอ่ะ ถูกพูดจากคนอคติ
ถูกต้อง
ถูกเชื่อโดยคนไม่รู้ภาษา
อ่า
ถูกลือต่อโดยคนโง่
อืม
นะครับเหรียญหลวงพ่อสุดอ่ะ บล็อกไม่คีบบุหรี่ ใครบอกเก๊นะผมจะบอกคุณด้วยบล็อกนั้นอ่ะเป็นบล็อกเดียวที่ถ้าคนรับจากมือหลวงพ่อจะเป็นเหรียญบล็อกนั้น
อืม
เหรียญบล็อก A B C น่ะ คุณรับจาก organize หมด เพราะเป็นเหรียญที่มีเจ้าภาพ
อืม อ่า
จัดทำให้จอง อ่าแต่ถ้าเป็นเหรียญที่รับจากมือหลวงพ่อจัดเป็นเหรียญบล็อกไม่คีบบุหรี่คนที่รับจากมือหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่เยอะแยะ นะครับอ่าคนที่รับจากมือหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ตาย นะครับแล้วพอไปผมยังอัดคลิปสัมภาษณ์ไว้เลยแล้วรูปต้นแบบที่อยู่กับผมอะ รูปถ่ายหลวงพ่อสุดนะนะที่อยู่กับผมอะเป็นรูปต้นแบบแกะเหรียญบล็อกไม่คีบบุหรี่ด้วย ใครจะเชื่อว่าซื้อมาเป็นพันเหรียญยังไม่เหลือเลยในบ้าน นะครับไม่หรอกครับไม่ได้มาดราม่าอะไรก็ไล่ฟังก็วันนี้ นะสองสามวันนี้ ก็ได้ ซื้อพระที่เราอยากซื้อ เยอะอ่ะคุณอยากจะดูเหรียญอะไร พ่อเพื่อนผมได้จากมือหลวงพ่อเลยโดนเซียนตีเก๋เฉยนี่แหละครับเขาบอกหน้าเพี้ยน เขาแล้วและไอ้คนที่พูดอ่ะรู้ไหมว่าพระหลวงพ่อมีกี่บล็อก นะครับ นี่ อ่ะอันนี้เก๊กับแท้ คุณดูแล้วนะว่าพระแท้จะมีชีวิตจะมีมิติ นะครับแล้วเหรียญหลวงพ่อสุดอ่ะบล็อกไม่คีบบุหรี่เป็นบล็อกเดียวที่ขายเปลี่ยนมือรวดเร็วและง่ายที่สุดในตอนนี้เลยผมจะบอกให้ นี่ เห็นไหมครับ คุณไปดูดิไปเปิดบล็อก A B C D ดิ ว่าหน้าตรงกับรูปนี้ไหม แต่ที่ตรงกับรูปเนี้ย คือเหรียญบล็อกไม่คีบบุหรี่ แล้วรูปถ่ายเนี้ยผมได้มาตอนที่มีประเด็นด้วยนะ เนี่ยเขาบอกว่าเออเนี่ย เหรียญหลวงพ่อสุดบล็อกที่คุณบอกว่าเก๊อ่ะคุณบอกนะแต่ตั้งแต่ผมเล่นพระมาสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเขาก็เล่นแยกกันทั้งสองบล็อก เขาเล่นทั้งคู่ แล้วปัจจุบันบล็อกไม่คีบบุหรี่ไปไหนอะ อ่ะเห็นไหมเจอใช่ไหมนี่
หาสวย
ผมถามคุณหน่อย มีสวยๆไหม
ๆเออก็นั่งพอ
รูปต้นแบบคือรูปบานนี้ไหม นี่คือรูปต้นแบบที่แกะเหรียญนี้นะ เหรียญบล็อกอื่นไม่ได้หน้าเหมือนรูปนี้นะ นะฉะนั้นก่อนจะเป็นเหรียญต้องมีรูปต้นแบบ นะครับฉะนั้นเหรียญเนี้ย มีทั้งทองเหลืองชุบนิกเกิล
อืม
ทองแดงผิวมันปูผิวมันปูก็เหมือนพ่อเงินรุ่นสุดท้าย
ใช่
เหมือนปูสีถ้ำเขาบุญนาค มีกระไหลทองด้วย เหรียญที่มีหลากหลายเนื้อมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นพระแท้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะพระเก๊มันไม่ทำหลากหลายเนื้อ แล้วมีเนื้อพิเศษมากกว่าเหรียญที่คุณบอกว่าเป็นบล็อกขี้บุหรี่อีก
ใช่
แล้วคนที่รับจากมือหลวงพ่อมักจะได้รับบล็อกนี้หมด แล้วเหรียญเนี้ย ได้รับแจกจากวัดบางคนทีในเยอะเพราะเจ้าอาวาสวัดบางคนทีในอ่ะ นะไปนอนอยู่วัดกาหลงไปจำวัดบ่อยเป็นศิษย์น้องหลวงพ่อสุด ฉะนั้นวัดอื่นๆวัดดอนสลาอ่ะ คนบ้านโป่งก็ได้รับแจกเหรียญบล็อกนี้
ใช่
เจ้าของต่อรถบัสที่นิมนต์พ่อสุดมา สวด นะทำบุญโรงงาน
อืม
ก็หลวงพ่อสุดก็แจกเหรียญบล็อกนี้
ใช่
เอาว่าคนที่รับเหรียญหนึ่งเจ็ดจากมือหลวงพ่อสุดจะเป็นเหรียญบล็อกนี้ทั้งนั้น ผมจึงบอกว่าเหรียญบล็อกนี้เป็นเหรียญบล็อกวัดบล็อกที่คุณเล่นอยู่เนี่ยอันนั้นเป็นบล็อกอา organize เป็นเจ้าภาพสร้างแล้วก็เปิดให้จอง ทางรายการวิทยุของศูนย์พระเครื่องสะพานควาย อ่าพี่ดนายงานเขาหลวงพ่อ ไปฉันเพลที่บ้านป่ายมอ่านี่นี่ก็มีตัวตนเลยนะก็ได้รับเหรียญบล็อกเนี่ย
ใช่
คนที่รับจากมือหลวงพ่อสุดจะไปเหรียญบล็อกนี้หมดไม่คีบบุหรี่ อ่ะนะครับซึ่งเทียบได้กับรูปต้นแบบคุณเห็นไหม รูปบานนี้มีคนขอซื้อหมดหกหมื่นผมยังไม่ขายเลย
อืม
หนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งเจ็ด ไม่ต้องมาสองสองสองสามอะนะครับคนรับเขายังมีชีวิตอยู่ อ่ะนะครับคราวนี้ ก็เขาบอกไงแล้วแล้วแล้วสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันอ้างอิงได้ป่ะล่ะต่อไปเราต้องอ้างอิงนะไม่ใช่เขาพูดอะไรเราก็จะสนใจไปหมด นี่ป๋าปีนี้เจ็ดสิบหกแล้ว นะอันนี้เชื่อถือได้ แต่ตอนนั้นเขาเมคว่าคนขับรถหลวงพ่อ
อืม
อายุหกสิบ
อืม
ย้อนไปปีหนึ่งเจ็ด สิบสองขวบขับรถได้เหรอ แล้วหลวงพ่อมีรถที่ไหนนะตอนนั้นน่ะหลวงพ่อไปรถไฟกับทางเรือ เขายืนยันว่าเก๊เพราะมีคนกับรถหลวงพ่อ ออกมาบอก แต่คนอายุปีนี้หกสิบ
อืม
ปีนี้หกสิบหก ถ้าหกสิบก็ ต้องเกิดปีอะไรอ่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
อ่า
ปีหนึ่งเจ็ดอายุสิบเอ็ดขวบ
อ่า
ฮะอายุสิบเอ็ดขวบขับรถได้ไหม
โอ้โหจะขึ้นรถยังยากเลยพี่สิบเอ็ดขวบเลย เขาห้ามมันจะตาย
ฉะนั้นอ่ะเวลาใครอ่ะ มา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 มั่วมาเมคข้อมูลอ่ะผมจับได้หมดอ่ะ
อ่า ใช่
หลวงพ่อมากระพร้อมเป็นอุปัชฌาย์ผมครับ พี่เกิดปีอะไรเอ่ย
พ่อเพื่อนผม เจอท่านบนรถไฟสายแม่กลองครับหลวงพ่อนั่งไปลงหน้าวัดกาหลงบ่อยๆเวลามีพระมาเข้ามา
ใช่หลวงพ่อยังไม่มีรถวัดตอนนั้นนะคุณคิดว่ารถวัดมีง่ายๆเหรอ
อืม
บางคนเห็นรูปถ่ายนี่ไงหลวงพ่อยืนคู่กับรถรถของฆราวาสเขามารับ
ใช่
เพราะคงมรณภาพปีสองสี่แปดหกอ่ะ
อ่า
พี่จะบวชได้ตอนอายุยี่สิบอ่ะ
ใช่
ปีนี้ปีอะไรอ่ะ หกหก
หก
แปดหกก็ต้องอายุแปดสิบ
อืม
พี่ต้องอายุร้อยปีอ่ะ
อ่า
เพราะถ้าปีแปดหกอ่ะ
อืม
ปีนี้หกหกพี่ต้องอายุแปดสิบ
อืม
แล้วถ้าพี่จะบวชได้ต้องยี่สิบก็บวกไปอีกยี่สิบปีพี่ต้องอายุหนึ่งร้อยปีตอนนี้ครับ อ่าฉะนั้นอ่ะเวลาผมเป็นคนหาข้อมูลพระเครื่องบ่อยๆเวลามีอะไรพูดมาเนี่ยผมจะประมวลผลโดยออโต้
ใช่
จากข้อมูลที่ผมมี
หลวงพ่อสุดไปทางเรือส่วนใหญ่ครับมาบ้านตาผมบ่อยครับ
ครับเรือกับรถไฟ
อ่ อ่ามีเหมาไหมครับวันนี้
โอ้จะเอาพระเครื่องกันแล้วเหรอเขาบอกว่าเพจผมขายพระเก๊คุณยังอยากจะได้กันอีกเหรอ ฮะใครอยากจะได้พระเครื่องผมนะวันนี้กด โอเคโอเคโอเคมา
พี่โอ้เยอะมากเลยครับพี่โปป้า
โอ้โหนี่
พี่เอสธรายุทธ พี่ชา
พี่ชา
พี่ชาทิเมศอ่ะที่มา